สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นการรีวิวเปรียบเทียบระหว่างสายชาร์จ imoo แท้ แล้วก็สายชาร์จเทียมนะครับ เพื่อที่จะซื้อมาทดแทนนะครับ ผมมีสายชาร์จแท้อยู่แต่ว่าชอบลืมนะครับ ไปไหนมาไหนอยากมี 2 เส้นหรือมากกว่านั้น ผมก็เลยซื้อสายเทียมมาสายทดแทนที่เอาไว้ชาร์จนะครับ สายจะต่างกันพอสมควรนะ ของแท้เนี่ยจะมีโลโก้ที่เป็น imoo อยู่ตรงนี้เนี่ยครับจะมี imoo อยู่ตรงหัวนะครับ แต่ว่าของเทียบเคียงเนี่ยไม่มีเป็นโล้นๆแบบนี้เลยนะครับเราก็แม่เหล็กดูเหมือนจะ ค่อนข้างแรงต่ำกว่านะครับ แต่ขายาวกว่านะ สังเกตดูขาโผล่ออกมาเยอะเลยที่เป็นทองแดง แต่ว่าทองแดงมันจะเป็นหม่นๆนะครับ ถือโอกาสเอามาให้ชมใช้ได้นะ แต่ผมรู้สึกว่าดูเหมือนสายมันนิ่มๆนะครับ สายตัวเนี้ยจะใหญ่ๆเนี่ยลองเทียบดูสายชัดๆ สายมันจะเล็กกว่าหน่อยนึงนะครับ ตัวของปลอมของทดแทนเนี่ยมันจะเป็นสายเล็กๆ และดูไม่แข็งเท่าไหร่นะครับ แล้วสายมันก็จะหยิกๆเนี่ยพอใช้ไปสักพักมันจะหยิกนิดนึง แต่ก็โอเคนะ คลิปนี้ก็เอามาทดสอบให้ชม แล้วก็มาดูไปด้วยกันว่าคุณภาพเป็นยังไงพอใช้ได้ไหม ผมจะลองสายแท้ให้ชมก่อนนะ สายแท้แม่เหล็กแรงมากนะครับ ผมจะเสียบกับหัวชาร์จตัวนี้เป็น 5 โวลต์ 1 แอมป์เป็นชาร์จช้าก็พอสบายมากนะครับ ลองชาร์จเลยนะ ตัวนี้เป็นหัวแท้นะครับ imoo แรงมากแม่เหล็กแรงดี พอเสียบปุ๊บก็ชาร์จเลยนะครับ ลองถอดออกเสียบใหม่ โอเคเนี่ยครับ ทุกครั้ง ลองถอดออกนะครับ เดี๋ยวผมจะลองวัดไฟให้ชมลองอีกทีหนึ่ง ทุกครั้งเลยนะ เป๊ะๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะลองวัดการจ่ายกระแส โดยใช้เครื่องนี้เป็น USB meter นะครับ ตัวนี้สายแท้นะ โอเค ตอนนี้สังเกตดูไฟนะครับ ไฟอยู่ที่ 5 โวลต์ หัวชาร์จ 5 โวลต์ 5.12 โวลต์นะครับ แล้วก็กระแสเป็น0อยู่นะ แล้วผมจะ ชาร์จ เร็วดี ไฟเข้าแล้วนะครับ ชาร์จอยู่ที่ ประมาณ 5 โวลต์ 0.4 แอมป์ 0.5 แอมป์ประมาณนะครับ วิ่งขึ้นวิ่งลงนิดๆหน่อยๆ ประมาณ 0.5 แอมป์ 5 โวลต์ 0.5 แอมป์ก็แล้วกันนะครับ ก็ถือว่าแรง นี่คือ 5 โวลต์ 0.5 แอมป์ไฟเข้าประมาณนี้นะครับ คราวนี้ ถอดออกก่อนนะมาดูหัวชาร์จสำรองนะครับ มาดูว่าคุณภาพน่าใช้หรือเปล่าหรือว่าคุณจะข้ามไปใช้ของแท้เลย เดี๋ยวผมจะลอง เชื่อมตรงให้ดูก่อน มันช้ากว่า มันไม่ detect โอกาสที่ชาร์จเนี่ยมันไม่ 100% ผมไม่แน่ใจว่าอ้าวทำไมนะครับ นี่คือสายทดแทนนะ ชัดๆตามนี้ ต้องทำยังไงอ่ะผมเอาใหม่ นี่คือแม่เหล็กมันไม่แรงเท่าไหร่ นี่นะครับ มันไม่เป๊ะนะจริงๆมันควรจะเข้าโหมดชาร์จแล้ว โอเคมันมีความไม่แม่นอยู่ ชาร์จละนี่นะครับ ลองถอดออกก่อนจังหวะนี้นะอยู่ในสถานะล็อกนะ พอปุ๊บเนี่ยเขาต้องชาร์จเลย ช้าอีกละ ไม่ detect หรือว่าเป็นที่ขั้วชาร์จผมก็จะถอดตรงนี้ออกก่อน เปลี่ยนพอร์ต ผมว่าไม่ได้เป็นที่ขั้วหรือแม่เหล็กตรงหลังเครื่องเป็นที่ระบบสายมากกว่าระบบสายเขาเหมือนไม่ได้แม่น ไม่ clean เท่าไหร่ การจัดการถ้าถอดออกตัดไฟเนี่ยเราก็เสียบชาร์จใหม่ เขาทำงานได้ หมายความว่าเหมาะกับการถอดที่หัวชาร์จแล้วก็เสียบใหม่นะครับนี่คือลักษณะของสายสำรองนะครับสายเทียบ ประมาณนี้เข้าใจว่าอันเนี้ยคงเป็นสายชนิดเดียวกันรุ่นเดียวกันสังเกตดูแล้วชัดเป๊ะจากโรงงานเดียวกันนะครับสายเหมือนกันเป๊ะเลยกับเส้นที่ผมทดสอบอยู่คราวนี้มาดูความแรงบ้างผมจะถอดออกหมดเลย สายแท้อยู่ที่5โวลต์ 0.5 แอมป์โดยประมาณนะครับ ตัวนี้เป็นสายเทียบอยู่ที่ค่า0นะ แล้วก็ ผมจะเสียบฝั่งนี้ก่อนก็แล้วกัน แล้วก็ชาร์จที่ตรงนี้ โอเค ชาร์จแล้ว มาดูความแรงครับ ครึ่งเดียว ความแรงอยู่ที่5โวลต์ 0.2 ตีซะ 0.25 สายแท้แรงกว่าเยอะนะครับ สายเทียบเนี่ยสามารถชาร์จความเร็วได้ครึ่งเดียวของสายแท้ผมตีให้ max 0.25 แอมป์ก็แล้วกัน เมื่อสักครู่สายแท้อยู่ที่ 0.5 นะครับก็คือ 500 มิลลิแอมป์ ส่วนตัวนี้อยู่ที่ 250 มิลลิแอมป์ถ้าเทียบกันแต่เขาเป็นหน่วยเป็นแอมป์ก็คือ 0.5 สำหรับของแท้แล้วก็ 0.25 สำหรับสายปลอมสายเทียบนะครับลงมาเหลือ 0.2 เองอย่างที่เห็นนะตามตัวเลขนะครับก็ยืนยันให้ว่าสายแท้ยังไงก็ดีกว่าถ้ามีโอกาสซื้อสายมาเพิ่มซื้อสายแท้จะดีกว่าอาจจะแพงหน่อยนะครับ สายเทียบเนี่ยมันชาร์จช้าแต่ก็พอได้แหละ แก้ขัดไปนะครับ กรณีที่คุณลืมสายอย่างนั้นก็มีชาร์จช้าไว้ให้ใช้ หรือคุณไม่มีงบเท่าไหร่ คุณก็ซื้อสายชาร์จปลอม สายทดแทนแบบผมก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็ราคาเส้นหนึ่งก็ไม่ถึง100นะ ถูกมากๆนะครับ ก็เอามาพกไว้เผื่อฉุกเฉินก็ได้นะครับ คลิปนี้เอามายืนยันให้ว่าสเปคของสายแท้กับสเปคของสายเทียบมันเท่ากันไหมก็ไม่ครับ สรุปก็คือลักษณะสายก็ไม่เท่ากัน การใช้งานมี 2 ปัจจัยก็คือ การเสียบมันไม่แม่น คุณจะต้องตัดไฟออกดีกว่าทุกครั้งถอดออกจากหัวชาร์จนะครับ ถอดออกจากหัวชาร์จแล้วก็ค่อยประกบใหม่ทั้งหมดนี่จะดีกว่าสำหรับสายเทียบนะ แล้วก็ สายแท้กับสายเทียบ ความเร็วต่างกันครึ่งหนึ่งสายแท้ความเร็ว 0.5 แอมป์สายเทียบความเร็วแค่ 0.25 แอมป์นะครับ มันช้ากว่าครึ่งหนึ่งนั่นเองกว่าจะเต็มนะครับ ก็เอามาฝากประมาณนี้ ท่านใดที่มีคำถามเกี่ยวกับ imoo หรือติดตรงไหน ติดตั้งซอฟต์แวร์ไม่ได้สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้นะ ผมมีทำคลิปลงไปเยอะเลย ก่อนหน้านี้เนี่ยจะเป็นคลิปของการสาธิตต่างๆ เรื่องต่างๆ วิธีการติดตั้ง วิธีการ config วิธีการอัปเกรด ROM ของ imoo เอาไว้ให้ใน playlist หมดแล้ว คุณสามารถเข้าไปดูในช่อง YouTube หรือค้นหา แล้วตามด้วยคำว่าไอทีประจำบ้านก็ได้นะครับ สามารถที่จะเข้าไปดูคลิปเผื่อติดตรงไหนก็คอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปถามมาได้เลย เดี๋ยวผมก็จะแนะนำคอมเมนต์ตอบให้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาวิธีที่จะ เลือกซื้อสายชาร์จ imoo มาฝากสำหรับท่านใดที่ยังไม่มีข้อมูลยังไม่เคยสัมผัส ยังไม่เคยใช้งาน imoo เลยก็ดูคลิปนี้เป็นต้นแบบดูคลิปนี้เป็นข้อมูล แล้วก็ไปดูคลิปของ imoo ในช่อง YouTube เพิ่ม แล้วก็ลองดูวิธีการแก้ไขวิธีการตั้งค่าก็สามารถที่จะเลือกซื้อได้ง่ายขึ้น ตอนนี้ imoo ไปถึง imoo 7 แล้วนะครับ imoo 7 ก็ดี แต่ว่า imoo 6 ก็น่าใช้อยู่นะ เลือกได้ตามชอบเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ